สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่19นะครับเดือนมกราคม 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ในโค้งสุดท้ายของเรา นะครับในตารางนี้มานะครับพี่ๆแต่ตัวรูดนั้นหลุดนะครับ ตัวรูดนั้นหลุดมาแค่ตัวในเลขวิ่งนะครับเนาะตัวรูดนั้นหลุดนะครับเมื่อวานนี้ ในรอบนะเฉพาะกิจนะครับ710กับ02นะครับ02เนาะมาเข้าในเลขตารางนะครับ02นะครับผม แล้วก็รอบพิเศษ320กับ52นะครับอันนี้ก็มาเข้าเลขตารางเหมือนกันนะครับ แล้วก็3ตัวนี้ก็แตกนะครับพี่ๆเลขตารางเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครจับเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน0220แล้วก็2552นะครับ เมื่อวานนี้มาเลขตารางหมดเลยนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ282กับ52นะครับ5225เด้งๆนะครับ เลขตาราง ส่วนในรอบนะครับ VIP 306นะครับ306กับ39นะครับของเราเกือบแตก3ตัวที่เราเจาะให้นะครับของเรามาเข้าในตัวกลับนะครับ6006วิ่งที่6นะครับ ในรอบ VIP 3ตัวแตกในตารางอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครประกบคู่เป็นประกบคู่เก่งเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ ปังในเลขตารางนะครับส่วนตัวเจาะเรามาแค่ในรอบเดียว VIP นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆนะครับไว้เช่นเคยเหมือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเลขตารางผมให้ไปที่เลข4นะครับ เลข1เลข0เลข5เลข2นะครับ เลข8นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในตัววิ่งวันนี้ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข4นะครับ สายรูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข1ประกบคู่40 42 45 48 10 12 15แล้วก็18นะครับผม คราวนี้นะครับส่วนในตัวเจาะ ตามนี้นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้ลองมองในเลขตารางดูนะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับอาจจะมี82 80นะครับเนาะหรือว่า05นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่45 48 10 18นะครับผม ตัวเจาะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็นที่1 4 8 8 1 0นะครับผม ฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะก็ประมาณนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับเมื่อวานนี้ เลขตารางแตกกระจายนะครับวันนี้ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมพี่ๆสมาชิกเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับบ้านคุ้มทองนาคานะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามดูก่อนได้นะครับช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับเล่น เกมร่วมสนุกกับทางบ้านคุ้มทองนาคาด้วยนะครับเข้าไปสอบถามดูก่อนนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ